สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนปางมะค่าวิทยาคมนะคะ กับในงาน PK Open House 2024 นะคะ วันนี้จะมีกิจกรรมอะไร เราไปดูกันเลยค่ะ
และนี่ก็คือกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศของเราค่ะ มีกิจกรรมมากมายเลยนะคะ ปีนี้เรามาในธีมตรุษจีน
และตอนนี้นะครับอยู่ที่กลุ่มสาระศิลปะนะครับ ตอนนี้เรากำลัง paint กระเป๋ากันนะครับ มีชื่อว่า Paint in Bag นะครับที่ปางมะค่าวิทยาคมนะครับ ทีนี้ดูนะครับเด็กๆเนี่ยสนใจมากๆเลยนะครับ มีการใช้สีนะครับสวยงามมากๆเลยทีนี้ เด็กก็บอกว่าเด็กๆเนี่ยมากันเยอะมากเตรียมโต๊ะไม่ทันเลยครับ ตอนนี้ต้องต่อโต๊ะเพิ่มครับ
และตอนนี้เราก็อยู่ที่กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ภายในซุ้มก็จะประกอบไปด้วยบิงโก แล้วก็สถานีอวกาศ แล้วก็เป็นวิทยาศาสตร์ science แล้วก็เทคโนโลยี แล้วก็ bubble เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามีอะไรกันบ้าง
สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะจะมาดูนะคะกลุ่มสาระคณิตศาสตร์เนาะกิจกรรมต่างๆนะคะที่เราจัดในวันนี้นะคะ ก็จะมีแทนแกรมแทนใจนะคะ ก็จะเป็นการประดิษฐ์นะคะ เอารูปร่างสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะคะ มาติดกันนะคะ ให้เป็นรูปประกอบที่ตัวเองสนใจแล้วก็ได้รับกลับบ้านไปนะคะ ส่วนอีกกิจกรรมอีกด้านนี้นะคะก็จะเป็นหอคอยฮานอยนะคะ เราจะมีการเรียงนะคะ ย้ายยังไงให้ไม่มีชิ้นใหญ่ทับกับชิ้นเล็กนะคะไม่ให้ชิ้นใหญ่ทับชิ้นเล็กแล้วก็จะได้รับรางวัลไปและที่สำคัญในวันนี้นะคะของเราก็จะมีกิจกรรมนะคะ180 IQ หรืออีกอย่างเล็กๆท่านระดับประถมนะคะเราจะเป็นเกม 24 ของเรานะคะทำยังไงก็ได้นะคะตัวเลขเหล่านี้นะคะบวกลบคูณหารหรือดำเนินการทางคณิตศาสตร์นะคะให้ได้ 24 ขึ้นมานะคะแล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะมาร่วมกิจกรรมในวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่กลุ่มสาระการงานอาชีพนะคะ กลุ่มสาระการงานอาชีพนะคะ ก็อยู่ในธีมนะคะ รถไฟสานฝัน The Carry Box นะคะ รถไฟสานฝัน The Carry Box นะมีกิจกรรมอยู่ 3 อย่างด้วยกันนะคะ มีเกมอยู่ 2 เกมก็คือ มีเกม 2 เกมก็คือนะคะ มีเกม ปิงปองสยองเอวนะคะ อีกเกมหนึ่งก็คือ The Carry Box นะคะ เป็นการจัดหมวดหมู่อาชีพให้ตรงในเวลาที่กำหนดนะคะ แล้วกิจกรรมที่สำคัญของวันนี้ก็คือนะคะ การปักชามกวักมรกตแบบควบแน่นค่ะ
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บูธของกลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะและในวันนี้นะคะเราก็จะมีกิจกรรมอยู่ 3 เกมค่ะเกมที่ 1 คือบิงโกเกมที่ 2 คือคำใบ้ทายคำค่ะแล้วก็ตอบคำถามค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็มาถึงซุ้มกลุ่มสาระภาษาไทยค่ะ ในกลุ่มสาระนี้นะคะก็จะมีเกมบิงโกค่ะบิงโกนะคะเด็กๆก็เพลิดเพลินกับกิจกรรมนะคะของบิงโกแล้วที่เด็ดของกลุ่มสาระภาษาไทยเลยค่ะนั่นก็คือรำวงย้อนยุคค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยนะคะ
และนี่คือกิจกรรมทั้งหมดในงาน PK Open House 2024 นะคะ แล้วเจอกันในปีหน้านะคะ สวัสดีค่ะ